ตัวหน่อย
ครับผมเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่เรา
126ครับ
เป็นไงมาชั่งครั้งแรกเมื่อกี้
เกินจุดห้าครับ
น้ำหนักก็ ไม่ได้ลดอะไรมากมาย
ครับ
คุมมากี่โลครับ
ประมาณ3 โลครับ
เราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่แสงมรกตครับ
ที่เดิมนะคู่ปล้ำคู่ซ้อมมีใครบ้าง
ก็มีพวกพี่ๆในค่ายครับ
ครับเก็บตัวมาก็ประมาณ
3 อาทิตย์ครับ
3 อาทิตย์ได้ตามโควต้าเลยพรุ่งนี้ต้องเจอใครครับ
ครับ โล่ทองครับ
เคยเจอเขาไหมเนี่ย
ไม่เคยครับ
บอกเขาเพิ่งข้ามศึกมาเนาะ
ครับ
ได้ดูเทปมาไหม
ก็ดูอยู่ครับ
เป็นไงผลงานเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็มี ฝีมือเหมือนกันครับแล้วก็เข่าครับ
ครับ ครับวางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
ก็ตามเกมตัวเองครับ
ครับผมก็ฝีมือ
ครับ
หรือว่าเข่า
ฝีมือครับ
นะล่าสุดชกไปที่ไหนมานะ
ที่วันครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้คะแนนเผด็จศึกครับ
ไปแพ้ใครมา
เผด็จศึกครับ
ประเด็จศึกนะโอ้โหเรียบร้อยเลยเอามาแก้ตัว5ยกใหม่แล้ว 5ยกเจอล่าสุดกับใครไว้
ครับ ครับ เผด็จศึกเหมือนกันครับ
ก็คือคนเดียวกันเลยโอ้โหเบื่อยัง
ครับ <laughs>
เบื่อแล้วนะโอ้แต่พรุ่งนี้ก็เจอคู่ใหม่เลย
ครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
นี่เพิ่งชกที่นี่ครั้งแรกปะ
ครั้งแรกครับ
โอเคอายุเท่าไหร่แล้วครับ
18 ปีนี้ครับ
คนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ไปปล่อยกิโลแล้ว
ประมาณ61ครับ
ครับพื้นเพเราเป็นมวยอะไร
ฝีมือครับ
ถนัดซ้ายหรือขวาครับ
ซ้ายครับ
สูง100
75ครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
80 ครั้งครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ก็ฝากช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมครับ วันนี้ทำเต็มที่ครับ
ครับขอบคุณครับน้ำต้นเนี่ยครับ
โล่ทองควยในเมืองยิม
ครับวันนี้ชั่งพิกัด100
126ครับ
เมื่อกี้เกินไปครั้งแรกเท่าไหร่
.3ครับ
น้ำหนักนี้คุมมากี่โลครับ
5-6 โลครับ
เราซ้อมอยู่ที่ไหน
หนองบัวลำพูครับ
ค่าย
ควยในเมืองยิม
ตอนนี้คู่ผู้ซ้อมมีใครอยู่บ้างครับ
โตโต้โล่เงินครับ
ครับผมก็แก๊งเดิมเก็บตัวมากี่วันนะ
อาทิตย์ได้เอ๊ะเป็นเดือนครับ
เป็นเดือนนะเพราะว่าเราเพิ่งย้ายมาแต่วันพรุ่งนี้ต้องชกเช้าเลยเคยชกไหมเวลานี้เนี่ยเที่ยงเนี่ย
ยังครับ
ไม่เคยเจอเลยหนักใจไหมเนี่ยเรื่องการพักผ่อน
ไม่ครับ
เพราะว่ากลางคืนสบายนะแล้วพรุ่งนี้ต้องเจอใครครับ
เพชรทวีศักดิ์ครับ
เคยเจอเขาไหม
ยังครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเคยเห็นมาไหมเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
เคย ก็ฝีมือแข้งซ้ายครับ
คล้ายเราเลยพรุ่งนี้วางเกมวางแผนไงดี
ก็ใช้ความสดครับ
ครับผมเอาอยู่นะ
ครับ
ถ้าไม่สะดุดนี่ก่อนนี้ชนะมากี่ไฟต์แล้ว
5 ไฟต์ครับ
5ไฟต์เสียดายนะ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
16 ปีครับ
คนจังหวัด
คนจังหวัดหนองบัวลำพู
ไปปล่อยกิโลแล้วเนี่ย
63ครับ
โอ้พื้นเพเราเป็นมวย
ครบเครื่องครับ
ครบเครื่องหาซ้ายสูง100
174ครับ
ครับเราชกมวยมาทั้งหมดประมาณ
70-80 ไฟต์
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝาก FC ช่วยเชียร์แบงใจด้วยครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เต็มที่ครับ